วันนี้เราจะพามาดูฟอร์มการเล่นของทีมชาติอังกฤษและทีมชาติอิตาลีนะคะ ในรอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะคะ คำเตือนนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ คลิปนี้มันอาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยควรให้คำแนะนำนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้เด็กดูคนเดียวล่ะ วันนี้เราจะพามาดูฟอร์มการเล่นของทีมชาติอังกฤษและทีมชาติอิตาลีนะคะ ในรอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะคะ เรามาดูฟอร์มการเล่นของทีมชาติอังกฤษกันก่อนนะคะ ฟอร์มการเล่นในยูโรนะคะ สามารถยกระดับฟอร์มขึ้นมามากอย่างชัดเจนนะคะ เมื่อทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะคะ จากการชิงชัยติดในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และ แปด ทีมสุดท้าย ก่อนที่เขาเนี่ยจะเอาชนะทีมชาติเดนมาร์กนะคะ ในช่วงต่อเวลาพิเศษของรอบตัดเชือกที่ผ่านมา เกมรุกและเกมรับของทีมชาติอังกฤษยังเล่นได้ลงตัว นัดชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบ นี้ ทีมชาติอิตาลีเนี่ยอาจจะมีคะแนนดีกว่าในการแข่งขันระดับเมเจอร์นะคะ แต่ทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะได้เปรียบกว่า เพราะทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้เป็นเจ้าบ้านนะคะ เก็บผลเสมอในเวลาปกติได้เป็นอย่างน้อย ในนัดชิงชนะเลิศนี้ ทีมชาติอังกฤษอ่ะได้จัดทีมในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยจอร์แดนพิกฟอร์ดนะคะ คายวอลเกอร์ ราฮิมสเตอร์ลิงนะคะ และจอห์นสโตนค่ะ แต่ทีมชาติอิตาลีนะคะ เขายังมีเกมรุกที่ดุดันกับเกมรับที่แข็งแกร่งนะคะ ตามแบบฉบับสไตล์อิตาลี ในนัดชิงชนะเลิศเนี้ย ทีมชาติอิตาลีเขาจัดทีมในระบบ สี่ สาม สาม นะคะ ก็จะนำทีมโดยโจวานนี่นะคะ จอร์จินโญ่ ดอนนารุมม่า แล้วก็เลโอนาร์โดนะคะ แล้วก็มาถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะคะ เราจะให้ทายว่าคู่ระหว่างทีมชาติอังกฤษและทีมชาติอิตาลีเนี่ย ใครจะได้เป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร สอง พันยี่สิบ ในปีนี้นะคะ อยากร่วมสนุกกับทางเรานะคะ แอดไลน์ท้ายคลิปหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ รางวัลรอคุณอยู่นะคะ หมดเวลาทายผลวันนี้เวลาเที่ยงคืนนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีเว็บบอลออนไลน์นะคะ และเกมคาสิโนออนไลน์มาฝากนะคะ นั่นก็คือเว็บ ยูฟาเบท หนึ่งหกแปด นะคะ เว็บเขาฝากถอนโอนไว บริการประทับใจต้อง ยูฟาเบท หนึ่งหกแปด นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าแอดไลน์ท้ายคลิปนะคะ สนใจสมัครคลิกเลย